สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาทำการบันทึกรายการต่อนะครับสำหรับการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ ปีพุทธศักราช2566 นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าการพยากรณ์ของแต่ละลัคนาราศีนะครับ ใครนะครับที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวท่านเองนะครับ แล้วต้องการจะทราบนะครับลัคนาราศีของตัวท่านเองจริง ๆ นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ที่ @209LRZO นะครับ หรือรายละเอียดตามด้านล่างหน้าจอนะครับ ถ้าใครแอดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้แจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง 4 ข้อนะครับ 1 ชื่อ 2 วันเดือนปีเกิด 3 เวลาเกิด อันนี้จำเป็นมากนะครับ 4 จังหวัดที่เกิดครับ ถ้าแจ้งข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับ ให้รอนะครับสักครู่นะครับ ถ้าจังหวะนั้นพอดีนะครับ อาจารย์ว่างนะครับ ไม่ได้ดูดวงนะครับ อาจารย์ก็จะรีบทำการผูกดวงวันลัคนาแล้วก็แจ้งกลับนะครับ ว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อนำลัคนาราศีที่ถูกต้องที่เป็นตัวคุณจริง ๆ นะครับ ไปทำการเช็คพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมได้ที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ แล้วถ้าใครนะครับติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับมาสักระยะหนึ่งแล้วก็จะพอทราบนะครับว่าช่องทางนี้นะครับจะเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้านะครับ อย่างน้อยๆ2 เดือนล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้านะครับ ไม่ต่ำกว่า 4 เดือนแน่ๆแล้วนะครับ เพราะว่า วันนี้นะครับวันที่อาจารย์บันทึกรายการนี่เป็นการบันทึกรายการของเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ และในปีนี้เองอาจารย์ก็ตั้งใจนะครับ จะทำให้จบนะครับ ภายในเดือนเมษายนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดต้องการที่จะรู้รายละเอียดที่เกี่ยวกับตัวคุณนะครับ แบบภาพรวมนะครับ ก็สามารถติดตามกันไปยาวๆนะครับ แต่ถ้าใครต้องการจะเช็คพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดที่เป็นตัวท่านเองจริง ๆ นะครับ ก็สามารถสแกน QR Code ผ่านทางหน้าจอได้นะครับ แล้วก็มาจองคิวดูดวงกับทางอาจารย์นะครับสำหรับการดูดวงนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ที่ 500 บาทต่อ 1 ดวงนะครับ ใช้ระยะเวลาไม่เกิน 50 นาทีนะครับ แล้วก็ดูโดยผ่าน LINE Call นะครับ หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกก็อาจจะ ใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็แจ้งรายละเอียดนะครับมาทาง LINE ได้นะครับ ชัดเจนนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ ติดตามนะครับช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ ก็จะพอทราบนะครับว่าเดี๋ยวช่องทางนี้นะครับจะมีข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับ ใครสนใจนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็ติดตามกันไปยาวๆนะครับ ก็จะรู้ว่า รายละเอียดนะครับของโหราศาสตร์ไทยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ฝากข้อมูลไว้ด้วยนะครับ กลับเข้าว่ากันนะครับในส่วนการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช2566 นะครับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับมีดาวประจำตัวก็คือดาวเสาร์นะครับแล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องการงานนะครับ จะเป็นอย่างไรดาวเจ้าเรือนภพกัมมะก็ยังอยู่ในเรือนภพมรณะนะครับ ได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนจนถึง 2 พฤศจิกายนนะครับ กัมมะมรณะนั่นหมายความว่ามีเกณฑ์มีโอกาสนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงงานโยกย้ายงานโยกย้ายตำแหน่งนะครับหรือย้ายบริษัทนะครับในช่วงเวลานี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่ให้รู้ไว้เลยว่าเปลี่ยนแล้วดีแน่นอนนะครับเหตุผลทำไมอาจารย์ถึงได้บอกว่าดีแน่นอนนะครับมีอยู่หลายปัจจัยนะครับ2ในหลายปัจจัยอันนั้นก็คือว่าดาวที่เรือนภพกัมมะดาวศุกร์เนี่ยโคจรนะครับอยู่ในเรือนภพมรณะก็จริงแต่ได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนนะครับและดาวพฤหัสบดีนะครับก็โคจรเป็น4กับลัคนานะครับได้ปทุมเกณฑ์นะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยเพราะฉะนั้นมีมุมมีเกณฑ์เปลี่ยนแล้วดีนะครับไม่ต้องเป็นกังวลนะครับและหลังจาก3พฤศจิกายนไปแล้วจนถึง30พฤศจิกายนนะครับดาวที่เรือนภพกัมมะดาวศุกร์ก็จะยกเข้าสู่เรือนภพสุภะนะครับกัมมะสุภะ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าการงานคุณมีโอกาสที่จะไปถึงเป้าหมายความสำเร็จที่คุณได้วางแผนที่คุณได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นรู้แบบนี้แล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับลุยให้เต็มที่นะครับอย่างน้อยๆใครที่มีโอกาสได้เข้ามารับชมนะครับคลิปนี้นะครับคุณจะมีเวลาในการวางแผนในการเตรียมความพร้อมนะครับที่จะลุยเพื่อความสำเร็จของคุณนะครับอย่างน้อยๆณเวลานี้มากกว่า4เดือนแน่ๆนะครับ ทำไมอาจารย์พูดแบบนี้ครับเพราะวันนี้วันที่จะบันทึกรายการอยู่นี้ครับตรงกับวันศุกร์นะครับที่10กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช2566นะครับอาจารย์จะนำคลิปนี้นะครับขึ้น YouTube นะครับในวันที่26มีนาคมปีพุทธศักราช2566นะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าถ้าท่านติดตามนะครับช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้คุณ สามารถเตรียมความพร้อมเตรียมตัวไม่ว่าจะตั้งรับหรือจะลุย ได้ล่วงหน้ามากกว่า4เดือนแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องเป็นกังวลเรารู้ก่อนยังไงก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับอย่างน้อยอาจารย์ก็ยืนยันได้ว่าถ้าเราไปรู้ใกล้ๆกับชั้นชิดถ้าเกิดคุณไม่มีสติ พร้อม ที่จะสู้ที่จะลุยกับปัญหาโอกาสที่จะผ่านนะครับ อุปสรรคหรือปัญหาเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนะครับแต่ถ้าเรารู้ก่อนล่วงหน้า เอาใจใส่ในรายละเอียดนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมให้ดีอย่างน้อยปัญหาที่ว่าใหญ่ก็จะเล็กลงนะครับปัญหาที่ว่าเล็กคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่เกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณเลยก็ได้นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับการงานถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่ดีแบบนี้แล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายนแล้วการเงินจะเป็นอย่างไรดาวที่เรือนภพกดุมภะก็คือดาวราหูนะครับดาวราหูนะครับก็ยังอยู่ในเรือนภพศาสตร์ชะนะครับตั้งแต่17ตุลาคมปีพุทธศักราช2566ไปจนถึง4พฤษภาคมปีพุทธศักราช2568นะครับกดุมภะศาสตร์ชะนะครับในช่วงเวลานี้ก็มีมุมมีเกณฑ์มีรายจ่ายนะครับรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางการพบปะ การงานเลี้ยงสังสรรค์ก็ดีนะครับหรือแม้แต่จะไปหา connection ใหม่ๆในช่วงเวลานี้นะครับก็ได้ก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับในช่วงเวลานี้นะครับแล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับดาวที่เรือนภพปัตตนินะครับก็คือดาวจันทร์นะครับแต่ถ้าเรามองภาพกว้างภาพรวมนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าคุณก็ต้องระมัดระวังนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนในถึงแค่วันที่2พฤศจิกายนนะครับและหลังจากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่โหมดปกตินะครับก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครได้ติดตามมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วถ้าคุณได้ติดตามคลิปที่แล้วคุณก็จะรู้ว่าอ๋อมันมีมุมเกณฑ์ถึงแค่วันที่2พฤศจิกายนนะครับคุณจะได้ รู้และเข้าใจ จะได้ไม่ต้อง รู้สึกว่าเฮ้ยเราฟังอันนี้ดาวนี้ยกย้ายเฮ้ยมันไม่ดีเลยเราเครียดจังเลยไม่ต้องไปคิดแบบนั้นนะครับเพราะว่าไอ้สิ่งที่การพยากรณ์แบบภาพรวมเนี่ยมันก็เป็นมวลรวม มันไม่ใช่ตัวคุณ 100% นะครับถ้าคุณต้องการจะเช็คพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับก็สามารถแอดไลน์ Official คำมหาจารย์ที่ @209LRZO นะครับหรือสแกน QR Code ผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับทุกคำถามมีคำตอบให้นะครับก็ชัดเจนนะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องสุขภาพนะครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับอุบัติเหตุนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับประจำเดือนพฤศจิกายนจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บก็ถือว่าปลอดโปร่งโล่งสบายดีในช่วงเวลานี้ก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับถือว่าอยู่ในมุมในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่ไม่ใช่พูดแบบนี้แล้วก็ไม่ระวังตัวนะครับก็อย่าประมาทนะครับแต่ให้รู้ไว้ว่าพื้นดวงภาพรวมไม่มีเกณฑ์นะครับที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงเวลานี้นะครับก็ชัดเจนนะครับส่วนอุบัติเหตุก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพยากรณ์นะครับแบบภาพรวมสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช2566จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อ ไปประกอบการคิดพิจารณาการตัดสินใจนะครับที่จะเตรียมพร้อมในการที่จะลุยกับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาเตรียมพร้อมที่จะตั้งรับนะครับแล้วก็ไม่ประมาทในปัญหาอุปสรรคที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยคุณรู้ก่อนล่วงหน้าไปยาวๆนะครับอย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วยังไงก็มีชัยไปกว่าครึ่งครับเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยปัญหามันมีมุมมีเกณฑ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับตามสถิติก็ชัดเจนนะครับคุณจะได้เตรียมความพร้อมให้ตัวคุณเองได้นะครับแล้วถ้าท่านใดนะครับที่ติดตามชมนะครับช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับและสนใจเกี่ยวเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ทางอาจารย์ด้วยนะครับเดี๋ยวหลังจากที่อาจารย์ทำการพยากรณ์ครบทั้ง12ราศีแล้วนะครับจนถึงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช2566แล้วเนี่ยอาจารย์จะมาทำในส่วนของโหราศาสตร์ไทยต่อนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ติดตามไว้นะครับจะได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยเพิ่มเติมด้วยนะครับ อาจารย์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับประสบความสำเร็จในเรื่องงานที่ได้ตั้งใจที่ได้คาดหวังไว้นะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็ชัดเจนนะครับอาจารย์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่านโชคดีนะครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ